สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีวันสงกรานต์นะคะ วันที่สิบสามนะคะ เมษายนนะคะ วันนี้พระเกาะสมุยพระนาสารนะคะ เอ่อเรา นำลูกค้าทุกท่านนะคะ เข้ามาดูพระนาสารของเรานะคะ พระของเรานะคะมีอยู่สองขนาดนะคะ ลูกค้ามีขนาดเจ็ดนิ้วแล้วก็ขนาดเก้านิ้วนะคะ ลูกค้ามีทั้งใส่ด้ามแล้วก็ไม่ใส่ด้ามนะคะ เอ่อด้ามของเราจะเป็นไม้นาคบุตรนะคะ ลูกค้าตอนนี้พระเกาะหมดนะคะ พระเกาะสองขนาดหมดนะคะ จะมีพระเกาะขนาดเจ็ดนิ้วแล้วก็เก้านิ้วสินค้าหมดนะคะ ตอนนี้สินค้าของเรามีขนาดเอ่อมีพระนาสารอย่างเดียวนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ พระมีขนาดมีสองขนาดนะคะ ลูกค้ามีมีพระนาสารนะคะ มีขนาดเจ็ดนิ้วแล้วก็ขนาดเก้านิ้วนะคะ ลูกค้า วัดวัดวัด วัดให้ดูนะคะอันนี้ขนาด ขนาดเจ็ดนิ้วนะคะ ของเราไม่รวมบ้องนะคะ ไม่รวมบ้องนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าที่เข้ามารับชมนะคะ ขนาดเก้านิ้วนะคะ ลูกค้า ขนาดเก้านิ้วนะคะ ดูก่อนนะคะ นี่ขนาดเจ็ดนิ้วนะคะ ลูกค้า ตัวนี้ขนาดเจ็ดนิ้วเอ่อจะมีพระนาสารนะคะ จะมีอยู่สองขนาดนะคะ ลูกค้า พระนาสารจะมีอยู่สองขนาดนะคะ ขนาดเจ็ดนิ้วนะคะ ลูกค้าไม่รับด้ามนะคะสามร้อยเก้าสิบบาทนะคะ ขนาดเจ็ดนิ้วนะคะ ลูกค้าไม่รับด้ามสามร้อยเก้าสิบบาทนะคะ ลูกค้าใส่ด้ามสี่ร้อยเก้าสิบบาทนะคะ ลูกค้า ลูกค้าใส่ด้ามสี่ร้อยเก้าสิบบาทนะคะ ขนาดเจ็ดนิ้วนะคะ ลูกค้า พระนาสารขนาดเก้านิ้วนะคะ ลูกค้าไม่รับด้ามสี่ร้อยเก้าสิบนะคะ ใส่ด้ามห้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะ ดูสันนะคะ ลูกค้า ลูกค้าไม่รับด้ามนะคะสี่ร้อยเก้าสิบบาทนะคะ ใส่ด้ามห้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะ ดูสันนะคะ ลูกค้า ขนาดสันนะคะ สวยมาก สั่งไปนานแล้วนะคะ เพิ่งจะได้นะคะ ลูกค้า สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าที่เข้ามารับชมนะคะ ลูกค้า วันนี้พาพามาเอ่อพามาดูพระนาสารนะคะ ลูกค้ามีอยู่สองขนาดนะคะ มีขนาดเจ็ดนิ้วแล้วก็ขนาดเก้านิ้วนะคะ แบบใส่ด้ามแล้วก็ไม่ใส่ด้ามนะคะ ลูกค้าแจ้งได้เลยนะคะ รับด้ามหรือไม่รับด้ามนะคะ เรายินดีนะคะ วันนี้วันสงกรานต์นะคะ ลูกค้า วันนี้แม่ค้ามาไลฟ์สดให้ลูกค้าดูนะคะ พระของเราพระนาสารมีอยู่สองขนาดนะคะ ลูกค้า ท่านใดสนใจนะคะ ซี เอฟ ได้เลยนะคะ แจ้งชื่อที่อยู่ได้เลยนะคะ สวยมากด้ามสวยมากค่ะ โควิดแบบนี้นะคะ รับพระไปใช้ในสวนนะคะ ลูกค้า รับพระไปใช้ในสวนนะคะ ต้องตากแดดเยอะๆนะคะ ลูกค้า สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ วันนี้นะคะ พาลูกค้ามาดูพระนาสารนะคะ ลูกค้า ทั้งใส่ด้ามแล้วก็ไม่ใส่ด้ามนะคะ พระเกาะของเราสินค้าหมดนะคะ คุณเกษมสวัสดีนะคะ คุณทักษิณสวัสดีนะคะ คุณยุทธนาสวัสดีนะคะ เดี๋ยวแม่ค้าขอปักหมุดแป๊บนึงนะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ เอ่อพระของเรามีตอนนี้มีแต่พระนาสารนะคะ ลูกค้ามีขนาดเจ็ดนิ้วแล้วก็ขนาดเก้านิ้วนะคะ ใส่ด้ามและก็ไม่ใส่ด้ามนะคะ ลูกค้าระบุแจ้งได้เลยนะคะ รับด้ามหรือไม่รับด้ามนะคะ ช่วงโควิดแบบนี้รับพระของเราไปเข้าสวนนะคะ ลูกค้า รับพระของเราไปเข้าสวนสักเล่มนะคะ ลูกค้ารับไปใส่ด้ามเองหรือว่าเราจัดส่งเอ่อจัดใส่ไปให้เรียบร้อยนะคะ ลูกค้าแจ้งได้เลยนะคะ มีอยู่สองขนาดนะคะ ลูกค้าตอนนี้พระเกาะสินค้าหมดนะคะ ลูกค้า สินค้าหมดทุกขนาดเลยจ้า สวัสดีวันสงกรานต์นะคะ ลูกค้าวันนี้นะคะ วันที่สิบสามนะคะ เมษายนนะคะ วันนี้แม่ค้า พาลูกค้ามาดูพระนาสารของเรานะคะ มีอยู่สองขนาดนะคะ ลูกค้า ช่วยอุดหนุนแม่ค้าด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ ลูกค้าที่เข้ามารับชมนะคะ ลูกค้าของเรานะคะ มีหลายท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ท่านใดจะรับพระนาสารนะคะ ลูกค้าแจ้งชื่อที่อยู่ทัก inbox ได้เลยนะคะ พระนาสารนะคะของเรามีอยู่สองขนาดนะคะ ลูกค้ามีขนาดเจ็ดนิ้วแล้วก็ขนาดเก้านิ้วนะคะ ขนาดเจ็ดนิ้วนะคะ ไม่รับด้ามนะคะเจ็ดร้อยเอ้ยไม่ใช่ ขนาดเจ็ดนิ้วไม่รับด้ามนะคะสามร้อยเก้าสิบนะคะ ลูกค้าใส่ด้ามสี่ร้อยเก้าสิบนะคะ ขนาดเก้านิ้วนะคะ ไม่รับด้ามนะคะสี่ร้อยเก้าสิบนะคะ ใส่ด้ามห้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะ ลูกค้าเก็บเงินปลายทางนะคะขออนุญาตบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะ ลูกค้า ดูสันนะคะ สันสวยมากนี่ขนาดเก้านิ้วนะคะ ลูกค้า อันนี้จะเป็นพระพระนาสารการขนาดเก้านิ้วนะคะ สันมันนะคะ บ้องนะคะ สันบ้องนะคะ พระนาสาร นี่พระนาสารเจ็ดนิ้วนะคะ ลูกค้าเทียบกันนะคะ อันนี้จะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นผู้หญิงใช้คือขนาดเจ็ดนิ้วนะคะ ลูกค้าดูสัน สันพระนะคะ สันพระ อันนี้ขนาดเก้านิ้วนะคะ ลูกค้า คุณปิยรัตน์สวัสดีค่ะ ลูกค้าเจ้าประจำของเรานะคะ ขอบคุณนะคะ ลูกค้าพระนาสารของเรานะคะ คุณชาญยุทธสวัสดีค่ะ คุณชาญยุทธค่ะ ลูกค้าหลายท่านนะคะ เป็นลูกค้าเจ้าประจำของเรานะคะ ท่านใดจะรับพระนาสารนะคะ สันมันจะจะหนากว่าพระเกาะนิดนึงค่ะ สันสันพระนะคะจะหนากว่าพระเกาะนิดนึงค่ะ พระนาพระนาสารนี่ตีจากเหล็กแหนบนะคะ ลูกค้า ลูกค้าท่านใดนะคะ สับทางปาล์มไม่มีปัญหาเลยค่ะ เมื่อวานแม่ค้าเอาพระนาสารนะคะ ไปสับทางปาล์มแป๊บเดียวค่ะ คมกริบเลยค่ะ คมกริบเลยนะคะ ท่านใดจะรับนะคะ ใส่ด้ามหรือไม่ใส่ด้ามนะคะ ทัก inbox ได้เลยนะคะ แจ้งชื่อที่อยู่ได้เลยนะคะ พร้าของเรามีอยู่สองขนาดนะคะ ลูกค้าด้ามของเราจะเป็นด้ามไม้นาคบุตรนะคะ ด้ามไม้พุนตอนนี้สินค้าหมดนะคะช่วงโควิดนะคะ นำเข้าไม้พุนไม่ได้นะคะ ลูกค้า พระพระเกาะสมุยนะคะประมาณหลายเดือนหน่อยนะคะถึงจะได้นะคะสินค้าถึงจะเข้ามาอีกรอบนึงนะคะ สวัสดีค่ะท่านใดจะรับด้ามเป็นไม้นาคบุตรค่ะด้ามขนาดไหนคะด้ามเป็นไม้นาคบุตรทั้งสองเลยค่ะ แต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นผู้หญิงจะใช้ขนาดเจ็ดนิ้วนะคะลูกค้าส่วนใหญ่ผู้ชายจะใช้เก้านิ้วนะคะ สันจะหนามากใช้ดีนะคะใช้ดีมากเลยค่ะ รับกับหินของเรานะคะลูกค้านี่รับพร้อมพร้าก้อนละสองร้อยบาทนะคะ รับหินอย่างเดียวสองร้อยแปดสิบบาทนะจ๊ะรวมส่งนะคะ สวัสดีนะคะสวัสดีลูกค้าที่เข้ามารับชมนะคะลูกค้า วันนี้แม่ค้ามาไลฟ์สดขายพร้านะคะสวัสดีวันสงกรานต์นะคะสิบสามเมษายนนะคะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ ท่านใดจะรับพระนะคะลูกค้าซื้อพระ ของเราเข้าสวนสักเล่มนะจ๊ะภาพสะดุดเหรอคะ โอ้ย ภาพสะดุดนะคะวันนี้ภาพไปมันไม่เสถียรนะคะเพราะว่ามืดฝนนะคะลูกค้า อ่าวันนี้แม่ค้าขออนุญาต ไปก่อนนะคะลูกค้าขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมนะคะสวัสดีค่ะ